โล่งอก ฟลุ๊ค-เกริกพลแจ้งผลตรวจโควิดรอบสอง นาตาลีน้องนาตาชาไม่พบเชื้อทั้งคู่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟลุ๊ค-เกริกพลประกาศว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องแยกตัวจากภรรยาและลูกสาว เพื่อทำการรักษาทางด้านของภรรยานาตาลีเจียรวนนท์ได้ออกมาโพสต์แจ้งผลตรวจรอบที่สองของลูกสาว น้องนาตาชามีผลเป็นลบ คือไม่พบเชื้อล่าสุด ยี่สิบ เมษายน ฟลุ๊คก็ได้ออกมาแจ้งผลตรวจโควิด สิบเก้า รอบที่สองของภรรยาและลูกสาวพร้อมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าทั้งสองไม่พบเชื้อโควิด ข่าวดีทาง แอดเบบีนาตาชา ซี เอ็ม แอนด์ แอดลี underscore นาตาลี ตรวจรอบสองแล้วไม่พบเชื้อทั้งคู่ครับ รอลุ้นแต่ครอบครัวของเราที่มาเยี่ยม หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย รอลุ้นรอบสามอีกทีอาทิตย์หน้าขอคิดบวกไปในทางที่ดี เพราะพ่อใกล้เบบีสุดอุ้มกันเป็นชั่วโมงทุกคืน ดังนั้นถ้าเบบีไม่ติด และแม่ลีก็ไม่ติด หวังว่าทุกคนจะไม่ติด แต่ดีเป็นคนเดียวก็พอแล้ว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว เดอะบางกอกอินไซด์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ